ตอนที่ 4 ผู้ยืนใกล้ที่สุด แต่ยังไปไม่ถึง ภิกษุหนุ่มผู้นั้นบวชอยู่ในพระศาสนาไม่นาน ก็เป็นที่สังเกตของหมู่ภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่เพราะความเคร่งครัดเหนือใคร ไม่ใช่เพราะปัญญาที่เฉียบคม แต่เป็นเพราะสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครเหมือน เขาจำได้ทุกถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัส ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรมแก่กษัตริย์ พราหมณ์ ชาวบ้าน หรือพระภิกษุ ภิกษุหนุ่มรูปนี้จะอยู่ใกล้เสมอ เขาไม่เลือกฟังเฉพาะธรรมที่ลึกซึ้ง ไม่เลือกฟังเฉพาะถ้อยคำที่งดงาม แม้คำสอนที่เรียบง่าย เขาก็ตั้งใจฟังด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเขาเชื่อว่า ทุกถ้อยคำของพระศาสดามีคุณค่าเท่าเทียมกัน กาลเวลาผ่านไป พระพุทธเจ้าทรงมีพระชนมายุเพิ่มขึ้น การเสด็จไปแสดงธรรมเริ่มต้องการผู้ดูแลใกล้ชิด ภิกษุหลายรูปเคยทำหน้าที่ถวายงานใกล้พระองค์ แต่ก็มีเหตุให้เปลี่ยนเวียนกันไป จนถึงวันที่ภิกษุทั้งหลายพร้อมใจกัน ทูลขอให้ภิกษุหนุ่มผู้นี้รับหน้าที่ดูแลพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด เขาไม่ได้ตอบตกลงทันที แต่กลับตั้งเงื่อนไขขึ้น เงื่อนไขที่ไม่มีใครคาดคิด เขาขอว่า จะไม่รับของพิเศษเหนือภิกษุอื่น จะไม่ใช้อำนาจใกล้ชิดเพื่อประโยชน์ตน และขอให้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมต่อหน้าเขาเสมอ เพื่อให้เขาได้ฟังธรรมอย่างครบถ้วน นับแต่นั้นเขาได้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้ามากที่สุด เห็นการแสดงธรรม เห็นความเมตตา เห็นความหนักแน่นของพระศาสดา แต่ในขณะที่ภิกษุจำนวนมากบรรลุพระอรหันต์แล้ว เขากลับยังไม่ถึงจุดนั้น ยิ่งอยู่ไกล ยิ่งเห็นความสูงส่ง ยิ่งเห็นความห่างของตนเอง บทปิดตอนที่ 4 เขาคือผู้ใกล้พระพุทธเจ้าที่สุด แต่กลับเป็นผู้ที่ยังไม่หลุดพ้น และบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตกำลังรอเขาอยู่ข้างหน้า โปรดติดตามตอนที่ 5 ตอนแห่งการสูญเสีย การตื่นรู้ และวันที่ผู้จดจำธรรมกลายเป็นหนึ่งในเสาหลักของพระศาสนา จบตอนที่ 4 โปรดติดตามตอนต่อไป ซึ่งจะเป็นตอนจบบทสรุปของพระอานนท์ครับผม